มณฑลทหารบกที่ 29 ตรวจสภาพความพร้อมรบปี 2563 เพื่อทดสอบความพร้อมของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ของหน่วย เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 10 นาฬิกา ที่อนุสาวรีย์วีรไทย ค่ายกฤษณ์สีวรา อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิสาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 มอบหมายให้พันเอกคณิต ชิดทรงสวัสดิ์ หัวหน้ากองยุทธการมณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานพิธีตรวจสภาพความพร้อมรบ ประจำปี 2563 ครั้งที่ 2 พร้อมกล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติของกำลังพล สำหรับการตรวจสภาพความพร้อมรบในครั้งนี้ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายให้กับกำลังพล เพื่อทดสอบความพร้อมของยุทโธปกรณ์ของหน่วย เพื่อทดสอบความแข็งแรงทนทานของเครื่องสนามทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องมือติดต่อสื่อสาร และเพื่อให้ผู้บังคับหน่วยได้แสดงออกถึงลักษณะความเป็นผู้นำ มีกำลังพลของหน่วยร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน